ตู้สำนักงาน บ้านสำเร็จรูป รุ่นขายดีที่มาพร้อมคุณภาพและราคาที่คุ้มค่า มาดูรายละเอียดไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ตู้รุ่นมาตรฐานขนาดกว้าง สาม เมตร ยาว หก เมตร สูง สอง เมตร เจ็ดสิบห้า เซนติเมตร หลังคายื่นหน้า ยื่นหลัง โครงสร้างเป็นเหล็กซิงค์ปลอดสนิม ผนังและหลังคามีฉนวนกันร้อน เก็บเสียงไม่ลามไฟ ไอโซวอลเกรด เอ พื้นสมาร์ทบอร์ด แข็งแรง ทนทาน และปูทับด้วยกระเบื้อง เอส พี ซี Click Lock ขนาด สี่ มิล กันรอยได้ ประตูหน้าต่างของฮอฟเฟน ระบบไฟฟ้าพร้อมใช้งาน เสียบปลั๊กภายนอกใช้งานได้ทันที โปรโมชั่นฟรี เครื่องปรับอากาศเซ็นทรัลแอร์อินเวอร์เตอร์ขนาด หมื่นสามพัน บี ที ยู ใหม่ มอกเบอร์ ห้า และค่าขนส่ง
ตามเงื่อนไขของบริษัทกำหนด
ราคารุ่นเริ่มต้น แปดหมื่นห้าพัน บาท ทุกรุ่นสามารถเพิ่มห้องน้ำภายในได้ ฝ่ายขาย ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า สาม สี่ ห้า หรือ ไลน์ โอ เอ ได้ที่ แอทไซน์ containershowcase